สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันครับคลิปนี้เป็นคลิปงชะตนเมษายน2564ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมโกรุณาใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับแล้วก็ขอสวัสดีปีใหม่ไทยนะครับสุขสันวันสงกราน,นก็เข้าสู่เมษาแล้วคำว่าสงกรานเนี่ยก็แปลว่าก้าวย่างอะไรก้าวย่าง พระอาทิตย์ก้าวแยกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษวันที่14เมษายนนะครับก็เขาเรียกว่าวันมหาสงกรานต์คือคำว่าสงกรานต์คือแปลว่าพระอาทิตย้ายราศีหรือก้าวแยกพระอาทิตย้ายเขาแสดงว่าต้องมีสงกรานต์ทุกเดือนใจไหมทีนี้พอเข้าสู่เมษจากมีนเข้าสู่เมษเราจะเรียกว่ามหาสงกรานต์คือชื่อเต็มๆก็คือวันมหาสงกรานต์แล้วก็เรียกสั้นๆว่าสงกรานต์สงกรานต์นั่นแหละ น,นี่ก็คือเหตุผลพระอาทิตย์เข้าราศีเมษราศีเมษเป็นราศีที่ศูนย์นะเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็พระอาทิตย์เข้าสู่ตรงนี้เป็นมหาอุดร้อนแรงก็ถือว่ามีกําลังก็เป็นการนับเป็นการเริ่มต้นนับเ,นเรียกว่าปฏิทินทางสุริยียคติแล้วก็จันทรคติด้วยนะครับอ่ะแลัคนาราศีกันดาวประจําตัวของท่านคือดาวพระพุธนี่ดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีพฤกษภ นะเข้าสู่ราศีพฤกษ์ปั๊บเนี่ยดาวพพุธก็อยู่ในเรือนพุกรักนะเขาเรียกว่าอยู่ในภพสุภะสุภะแปลว่าความรุ่งเรืองตัวตนเข้าสู่ความรุ่งเรืองดาวสุขเจ้าเรือนก็มาอยู่เรือนมรณะนี่ทีนี้ดาวเจ้าเรือนมรณะคืออังคารดันมาอยู่กรมมะเนี่ยวุ่นวายละตัวเองเข้าสู่ความเจเริญรุ่งเรือง ดาวเจ้าเรือนความเจริญรุ่งเรืองรวมทั้งดาวการเงินด้วยนะเพราะดาวศุกร์คือดาวการเงินด้วยเข้าสู่พบมรณะนั้นมีโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นทำงานลงทุนพัฒนาเพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะดันมาอยู่กรรมมะนะสามดวงนี้เขาเรียกว่าแลกเรือนกันเป็นกเกษตรแลกเรือนหรือเขาเรียกว่าปริวัติกเกษตรดาวปริวัติกเกษตรก็คือได้ตำแหน่งอนุกเกษตร อน,นุกเกษตรก็คือกเกษตรน้อยหรือว่ามีความเป็นกเกษตรแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะกี่ปเปอร์เซ็นต์นั้นมันวัดไม่ได้ให้เปรียบเทียบเหมือนกับเรารแลกบ้านกันอยู่เราไปอยู่บ้านเพื่อนเพื่อนมาอยู่บ้านเรานะสามคนคนสามคนแลกบ้านกันอยู่อยู่ในบ้านอยู่ได้เต็มที่กินนอน หลับพักผ่อนสบายใจของในตู้เย็นเปิดกินได้โต๊ะทีวีใช้ได้หมดนั่งเสพสุขสำราญได้เพียงแต่ว่าเราไม่ใช่เจ้าของจริงๆของบ้านนั้นอ่าแต่เราก็เข้าไปสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกอย่างเพราะเป็นการแลกกัน เนี่ยเขา้าใจไหมฉะนั้นในทางกายภาพเนี่ยมันมันก็ถือว่าค่อนข้างโอเคความเป็นอนุกเกษตรเนี่ยเปรียบเทียบไปเห็นภาพนะเปรียบเทียบไปเห็นภาพแบบนี้ก็คือดาว3ดวงเนี้ยได้ตําแหน่งอนุกเกษตรหรือว่ากเกษตรแรกเรือนนะฉะนั้นไม่ถือว่าเสียหายอะไร3ดวงเนี่ยก็คือดีทั้ง3ดวงเลยอะเพียงแต่ว่ามันมีความข้องเกี่ยวกับเรื่องของมรณะเท่านั้นเพราะว่ามรณะก็แปลว่าห่างไกลมรณะก็แปลว่าสูญสิ้น อะไรบางอย่างจบไปอะไรบางอย่างเริ่มใหม่การเริ่มต้นใหม่จากสิ่งที่เคยสูญสิ้นไปแล้วแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการงานอ่าอันนี้ท่านต้องไปพินิจพิเคราะห์ในเรื่องส่วนตัวของแต่ละท่านอันนี้เราดูเน้นได้ในภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันนะแต่รายละเอียดของคนคนทำงานแบบไหนราัการบริษัทธ,ธุรกิจส่วนตัวอันนี้มันแยกย่อยไปไปเป็นฟังก์ชัน หลากหลายมาันต้องขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนตัวพื้นดวงของแต่ละคนด้วยนะครับทีนี้ไฮไลท์นะที่ทุกคนรอคอยนะั่นก็คือเรื่องของดาวพฤหัสด,ดาวพฤหัสเข้าสู่ภพอรินี่มันไม่ค่อยจะฟังแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถูกไหมดาวพฤหัสเข้าสู่ภพอริอริก็คืออุปสรรคปัญหาการแข่งขันศัตรูดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนอะไรครับ เจ้าเรือนพันธุบ้านที่อยู่อาศัยเจ้าเรือนปัตตนีคู่ครองอ่าอันนี้แหละที่ว่าคราวลัคนาราศีกันน่าจะมีปัญหาแล้วละ่ะเพราะว่าเป็นดาวพบดีทั้งสองเรือนก็คือดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนปัตตนีคู่ครองหุ่นสนสว้คู่ค้าพันธุครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัยหลักทรัพย์พอไปตกอิริปับ มันต้องเกิดปัญหาในเรื่องนี้ครับอันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะอรีมันแปลว่าอุาปสรรคแปลว่าการแข่งขันอาถ้าเป็นเรื่องคู่ครองความรักอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่ามันก็ต้องมีเหตุขัดแยง้งหรือความรักก็จะมีอุปสรรคเป็นลักษณะนี้นะเพราะว่าดาวดาวปัตตนดีอลิเนี่ยมีความขัดแย้งแน,น่นอนอันนี้อาจจะไม่ใช่คนรักก็ได้ลูกค้า เพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนคนที่เราติดต่อเจราจาอะไรด้วยเนี่ยเข้าสู่พบอริอริไม่ได้ไหมาไม่ได้แปลว่าศัตรูกันอย่างเดียวนะมันอาจจะแปลว่าอ่ามันต้องมีการแข่งขันความเห็นที่ขัดแย้งก็ได้นะการต่อสู้อย่างนี้ก็ได้นะแต่ไม่ได้ไหมายความว่ามันจะไม่ดีทีนี้เราก็ต้องตามเจ้าเรือนอริสิ ดจ้าเรือนอริไปอยู่ไหนไปอยู่สุภะพบที่9ก้าไปอยู่ในในภพสุภะแข่งขันต่อสู้อุปสรรคแล้วก็พบความรุ่งเรืองนะพบความรุ่งเรืองคือดาวพฤหัสเนี่ยจะอยู่จนถึงวันที่28กันยานะยาวอันนี้ต้องบอกก่อนว่ายาวเตรียมพร้อมรับไว้แต่ปัญหาที่ท่านเจอเนี่ยดาวพฤหัสคือสติปัญญาก็ในความหมาย ทางโหราศาสตร์ก็หมายถึงใช้ปัญญาใช้สติใช้ความรู้ใช้ความสามารถใช้คุณธรรมความดีเนี่ยเข้าไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคือพระราหูเนี่ยไปอยู่ในภพสุภาก็คือจะเริญรุ่งเรืองดีงามมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเข้าใจไหมอ่ะทุกคนต้องเจออุปสรรคทุกคนต้องเจออลิลลสิบสองลัคนาราศีต้องมีภพอลิมรณะวินาศหมด เี้ยดาวต้องดูที่ดาวเจ้าเรือนคือดาวพฤหัสมาแสดงผลในภพอริอย่างที่บอกดาวพฤหัสคือดาวคู่ครองดาวพฤหัสคือดาวญาติพี่น้องพันธุครอบครัวบางคนก็นั่นแหละอาจจะมีปัญหาขัดแย้งอันนี้อันนี้ก็ทายไปได้หลายอย่างอาจจะต้องปลีกตัวออกมาหรือเปล่าในช่วงระยะเวลานี้อ่ากับครอบครัวกับที่บ้านด้วยเหตุจําเป็นด้วยเหตุเรื่องงานด้วยเหตุเรื่องของปัญหาความขัดแย้งอะไร เอามาอยู่คนเดียวอันนี้อาจจะเป็นไปได้หรือถ้าเกิดกับคู่ครองก็อย่างที่บอกอาจจะบางทีช่วงนี้อาจจะไม่ถึงขั้นทะเลาะเบาแหวงอาจจะเป็นลักษณะของเรื่องการมีเรื่องหนึ่งที่ต้องตัดสินใจแล้วก็ยังสรุปไม่ได้เพราะความเป็นอริ นะยังสรุปไม่ได้เช่นจะซื้อบ้านที่ไหนดีเนี่ยมันคือปัญหาทุกคนมีหมดมันอยู่ที่ว่าปัญหาคนรวยปัญหาคนจนทุกคนมีปัญหาบางคนรวยก็มีปัญหาจะซื้อบ้านที่ไหนดีจะซื้อโซนไหนดีจะจะเป็นบ้านเดี่ยวหรือเป็นทาวน์โฮมจะจะเปลี่ยนเป็นคอนโดซื้อรถอะไรเงี้ยเนี่ยเห็นไม่ตรงกันก็ขัดแย้งกันนี่ก็อริแล้วเนี่ยเป็นลักษณะนี้นะก็คือจะมีเรื่องราวอย่างนี้เกิดกับท่านก็ พึงเขาเรียกว่าค่อยๆพูดค่อยๆจ่าค่อยๆตัดสินใจดาวพฤหัสคือการใช้ปัญญานะครับเนี่ยแต่สรุปแล้วเป็นไงพระราหูคือเจ้าเรือนอริที่แท้จริงเจ้าเรือนอริไปอยู่พบสุภะแก้ไขปัญหาแล้วก็พบความสําเร็จรุ่งเรืองและเดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะเดินดีนะตอนนี้ดาวศุกร์อยู่พบมรณะก็จริงแต่อย่างที่บอกมันเป็นเกษตรสลับเรือนนะเกษตรแรกเรือนกันเดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะเป็นเกษตรอ,อีกไม่นานนะครับ แล้วก็โคจอเข้ามาพบที่10การงานเข้า11บดลาภะเนี่ยตำแหน่งดีหมดเพราะั้นไม่มีปัญหานะทิศทางเดินของดาวศุกร์ก็จะด,ดีฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสอยู่ตรงนี้ถึงกันยาลาหูอยู่ตรงนี้ถึงมิถุนาปีหน้านะครับแต่ดาวศุกร์เนี่ยคือดาวที่เป็นตัวสรุปผลทั้งหมดเพราะว่าลาหูไปอยู่ในเรือนศุกร์ฉะนั้นดาวศุกร์เนี่ยก็จะเดินเข้าสู่พบดีก็คือสุภพระกัมมะลาภะประมาณ 3- 4สเดือนก็ เรียกว่าเทียบเคียงกับที่ดาวพฤหัสอยู่ถูกไหมเมษาพฤษภามิถุนากลกกดาเนี่ยสาสเดือนคือ1นึ่งสอเมษาเมษากว่าปลายเมษานกว่าจะย้ายเมษาพฤษภามิถุนากลุกกดา สิงหาเนี่ยกันยาก็สุขเป็นเกษตรเพื่หัสก็จะกลับมาอยู่ที่นี่ที่เดิมก็ถือว่าค่อนข้างโอเคทิศทางไม่ได้แย่สําหรับชาวลราศีกันนะครับดูดีเลยทีเดียวนะดาวเกตดาวเกตมาอยู่เรือนกระดุมพระก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการเงินของท่านเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณเนี่ยเขาเรียกว่าสายมูจะเริ่มมาสายมูจะเข้ามาสู่เรื่องของการเงินมี คือจะมีเรื่องเงินเรื่องทองที่เกี่ยวกับเรื่องของดาวเกตก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวเกตเนี่ยเชื่อมโยงถึงดาวพฤหัสด,ด้วยธาตุเพราะราศีตุลเป็นธาตุลมราศีกุมเป็นธาตุลมเนี่ยถึงกันอังคารด้วยอ่ะเห็นไหมตรีโกนเป็นสามปร,ระสานพฤหัสคือธรรมะความรู้ดาวเกตคือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อังคารนี่คือกา,การกรรม สามสิ่งนี้นะครับรวมกันแล้วก็จะเป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ทําให้ท่านเนี่ยใช่ไหมอุปสรรคปัญหาเชื่อมโยงมาถึงการเงินเชื่อมโยงมาถึงการงานสามดาวเนี่ยนะจริงๆก็ไม่ได้ร้ายจริงๆก็ไม่ได้ร้ายเพีเยงแต่ว่าดาวพระเกตกับดาวพรหัสเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมะก็เน้นสวดมนต์ไหว้พระนะครับสวดมนต์ไหว้พระทําบุญทากุศลก็จะช่วยให้ผ่านพ้นไปได้ นี่ก็ถือว่าโอเคเลยนะดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวีนาตกมรณะไปอันนี้ถือว่าดีนะครับมรณะอาวินาไปมรณะเนะี่ยสิ่งที่สิ่งที่มันคาดไม่ถึงสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์สิ่งที่มันอะไรปัญหาอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็มรณะไปไงเนี่ยนะ,ะนะดาวพบเสียเข้าสู่พบเสียหรือดาวพบเสียเป็นเกษตรแบบนี้ถือว่าโอเคนะครับภาพรวมเดือนเมษายนสำหรับชาวราศีกันย์ พอไปได้นะอย่าไปกลัวนะเรื่องดาวพฤหัสอะไรคือดาวดวงเดียวไม่สามารถที่จะทำให้ชีวิตของท่านเนี่ยดีขึ้นทันตาเห็นหรือแย่ลงแบบกูไม่กลับมันไม่ใช่ดวงชะตาของท่านมีดาวสิดวงที่จะส่งผลฉะนั้นดาวพฤหัสจะดีจะร้ายไม่ได้ไหมายความว่าโอ้โหนะมันจะทำให้ชีวิตเป็นไปนอย่างนั้นเลยโอ้ดาวพฤหัสด,ดีมากสำหรับปีนี้ ก็จะรวยเป็นเศรษฐีเป็นมีเงินล้านในทันทีทันใดมันก็ไม่ใช่นะจะมาทําให้จนยากจนจะทําให้ชีวิตย่ําแย่มันก็ไม่ใช่นะครับมันมีรายละเอียดเยอะเพราะหนึ่งต้องตีความดาวทั้ง1ิดวงต้องตีความเรื่องราวคือพบเรือนทั้งหมดและที่สําคัญต้องไปดูด้วยว่าแต่ละคนพื้นดวงเดิม เป็นอย่างไรดาวพฤหัสเป็นอย่างไงดาวราหูดาวเสาร์ดาวทั้สงสิดวงในพื้นดวงเดิมเป็นอย่างไงต้องเอามาซ้อนกันถึงจะออกคําทํานายได้แบบเขาเรียกว่าตรงกับชีวิตของท่านที่สุดนะอันนี้ก็เขาเรียกว่าถ้าถ้าอยากรู้ก็ต้องตรวจดวงชะตากับเขาเรียกว่านักพยากรณ์มืออาชีพก็ถึงจะชัดเจนแต่อันนี้เราเอาเขาเรียกว่าความการโคจรของดวงดาวมาอธิบายให้กับท่านได้ฟังให้เห็นภาพคร่าวๆแค่นั้น นะครับแต่ภาพรวมก็ถือว่าไปได้นะชาวลัคนาราศีกันเนี่ยสุดท้ายมันจบสวยอะ่ะคือมันมีปัญหามีอุปสรรคก็จริงแต่สุดท้ายมันก็ไปได้ดีสุขภาพก็ดีนะเพราะว่าเขาเรียกว่าวินามรณนาเนี่ยก็ถือว่าเรื่องเรื่องที่มันเสรยจจะเซอร์ไพรส์เสียหายคาดไม่ถึงอ,อะไรเงี้ยมันตกมรณะไปมันก็คือจบนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะยังไงก็ถือว่าดีครับสําหรับชาวลัคนาราศีกัน ก็คลิปนี้ประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปพิเศษในช่วงเนี่ยสงกรานต์สงก,งสงการอะไรก็ว่ากันอีกทีแล้วก็คลิปรายเดือนเดี๋ยวอาจจะเพิ่มรายสัปดาห์มาแถมให้น่าจะเริ่มเดือนเมษานี่แหละนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์ติดตามอีกครั้งด้วยละกันนะครับและท้ายคลิปก็ยังมีสิ่งดีๆมานําเสนอให้ท่านลองชมต่อไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับทำไว้เพื่อบูชาโดวชะตานะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆนะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการอ,าอธิบายไว้เป็นคลิปตหักนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูง ต้องวางลัคนามหานาที5ชั้นแล้วก็องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำนะครับเพราะว่าในการใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ยเวลาที่ดวงชะตาคาดเกี่ยวนะครับก็โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีนี้นอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นหจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับแล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุ ดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วยยันก็เรียกว่าเพชรพายุหะหรือเป็นค่ายกน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นําทัพอ่ะแล้วก็่มีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้บทนะหัวใจคาถา56บทก็เรียกว่าดีทั้งในด้านของพุทธคุณนะในการบูชาดวงนะเนะี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทภาพและบาทจันท์ นะครับแล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการเขาเรียกว่าเสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีนในแง่มหาอุดและมหาลาบนะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเองนะครับบันคือการเขาเรียกว่าเสริมดวงให้กําลังใจแหล,นะละนะและเวลาเราไปบูชาเทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่าอย่าลืมตัวเอง นะเนี่ยการทําโดยพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทําด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะนะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับรีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่าในใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับขอบคุณครับ